สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่างาน เอ็น เอส ที Fair สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับดิฉัน เอ็ม ซี Ruby ค่ะ ต้องบอกเลยว่าณตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจะจัดกันตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะจนถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มาภายในงานนี้นะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะที่ฮอสิบสอง แห่งนี้ค่ะ บรรยากาศนะคะคึกคักมากๆเลยทีเดียว เพราะว่ามีน้องๆหลากหลายโรงเรียนนะคะที่มารับความสนใจนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าที่งานแห่งนี้นะคะมีบูธกิจกรรมต่างๆ มากมาย มีนิทรรศการเยอะแยะเลยนะคะ ที่น่าสนใจและก็สนุกสนานมากๆเลยทีเดียว พร้อมกับให้ความรู้นะคะ แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็กระตุ้นนะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ค่ะ ดิฉันนะคะก็อยู่กันที่นิทรรศการค่ะ ต้องรอดในดินแดนสุดขั้วโอ้โห ต้องบอกเลยใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ด้านในเขากว้างมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งในเรื่องของการค้นหาเนี่ยสัตว์ต่างๆค่ะ ที่อยู่นะคะในทะเลทราย และที่สำคัญนะแอบกระซิบบอกนิดนึงละกันนะคะ ว่าไม่ได้มีแค่ทะเลทรายที่มีทรายเท่านั้นนะ เอ๊ะ เป็นยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้แน่นอนค่ะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ความแนะนำต่างๆ ให้กับทุกท่านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญค่ะผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แนะนำให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กนะคะ อรทัยสุราลิศค่ะ ก็เป็นนักวิชาการนะคะ อยู่ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าคุณเล็กนะคะ
ได้ค่ะ
เอาวันนี้รูบี้ก็คือแบบเรียกว่ามาแล้วแบบว้าวมากเลยใหญ่มากจริงๆนะคะ อยากจะทราบซะเหลือเกินว่าด้านในเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรที่ให้น้องๆเนี่ยได้เข้าไปทำกิจกรรมกัน แล้วมีอะไรบ้างที่นอกเหนือจากทะเลทรายอ่ะเพราะว่าบางคนบอกว่าทะเลทรายก็มีอูฐใช่ไหมมีนกกระจอกเทศ
อืมใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไม่รู้เหมือนกันนะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณเล็กนะคะจะพาไปให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกัน
ค่ะ
แล้วก็ให้ความรู้คำแนะนำกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ ถ้างั้นพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ
โอ้แล้วคือแบบน้องๆเยอะมากนะคะ
โอ้ นะ ก็สำหรับนิทรรศการนี้นะคะต้องรอดในดินแดนสุดขั้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำไมเราถึงต้องรอดกัน
ค่ะ ค่ะ อ่าเหตุผลที่ว่าทำไมต้องรอด หรือจะรอดหรือเปล่าถ้าอยู่แล้วเราก็ต้องรู้กันนิดนึงทำไมสัตว์ต่างๆเขาถึงรอดใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
อยู่กันได้ยังไงไม่กินน้ำเหรอ
อ่า ใช่ก็ไม่กินน้ำหรือเปล่า
เออกินน้ำหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า
นะ
แต่ว่าตอนนี้เดินเข้าทางไหนก่อน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าทางนี้ได้เลยความจริง
อ๋อเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปนิดนึงละกัน
นิทรรศการของเราเนี่ยเข้าได้สามทางนะคะ
สามทางเลย
ใช่ ก็จะเข้าได้ทางด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ได้เข้าทางตรงกลางเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อ มีทางด้านหลัง ด้านหน้า แล้วก็ทางด้านข้าง
ใช
อันนี้มี่กิจกรรมอะไรบ้างคะภายใน
ต่อด้านในนะคะ ก็มีหลายกิจกรรมมากที่เป็นไฮไลท์นะคะ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมที่เราสามารถมาประดิษฐ์เองได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะคะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณเล็กนำได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้เราจำลองอ่าด้านหน้าของเพตรานะคะที่ประเทศจอร์แดนเข้ามานะก็จะสังเกตว่าสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น
ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาด้านในกันนะคะ
ทำมาให้เสมือนจริงเลยนะคะ
ใช
ในเรื่องขอ่งสถาปัตยกรรมนะคะ รูปร่างต่างๆ เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เราเข้ามาถึงนะคะ เราจะเจอกับแผนที่นะคะ แผนที่ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเราว่าทะเลทรายเนี่ยกินพื้นที่เยอะแค่ไหน
อ่าค่ะ
อ่า
ก็จะเป็นแผนที่
ได้
ของทางทะเลทรายนะคะ
นะคะอ่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
อ๋อน้องๆถ่ายรูปขอ ขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตนะคะ
อย่างที่บอกว่า
ขอโทษนะคะ
น้องๆเยอะมากนะคะ จากหลากหลายโรงเรียนจริงๆ
ค่ะ
อ่ะทางด้านนี้เลยมาถึงกันแล้ว
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะของนี่ของของเรานะคะว่าทะเลทรายเนี่ยจะมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ก็สังเกตเห็นได้เลยนะคะ แต่ละเฉดสีเนี่ยก็จะบอกว่าทะเลทรายในแต่ละเขตเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ทะเลทรายในที่นี้ค่ะ เราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน
ค่ะ
ทะเลทรายเขตร้อนก็จะเป็นสีส้มนะคะ ทะเลทราย cold desert หรือว่าเย็นนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ทะเลทราย coastal หรือว่าทะเลทรายชายฝั่งเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็สุดท้ายทะเลทรายที่เป็นทางด้านของ icy desert นะคะ หรือว่าทะเลทรายที่เป็นน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นสีเทานั่นเอง
ค่ะ อ๋อ โอเคนะคะ
อ่า
หลังจากที่เรามาดูแผนที่กันแล้วนะคะ แบ่งแยกทั้งหมดคือ สี่ แบบนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยทะเลทรายเนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ในพื้นที่เนี่ย เราเรามักจะติดปากใช่ไหมคะว่าเราจะเรียกทะเลทราย แต่ความจริงแล้วเนี่ยทะเลทรายมาจากภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า
ค่ะ
desert ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราจะเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเป็นพื้นที่แห้งแล้งสุดขั้ว
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นพื้นที่แห้งแล้งสุดขั้วแทนนะคะอ่ะ
อ๋อ เราจะไม่เรียกว่าทะเลทราย
ใช่ใช่ค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆว่าให้เด็กๆเนี่ยดูทรายนะคะทรายตัวนี้เนี่ยเราเอามาทั้งทรายของโกบีนะคะทรายของซาฮาราแล้วก็ทรายของ ทรายของทะเลทราย ยู เอ อี นะคะจากอาหรับนะคะก็อันนี้ก็จะสังเกตเห็นนะคะเม็ดทรายนะคะที่เกิดขึ้นมานะคะ อ่าเนี่ยค่ะก็จะสังเกตว่าเม็ดทรายเนี่ยเขาจะมีลักษณะกลมมนมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่
ใช
เพิ่งรู้นะเนี่ย
่ค่ะ
ปกติเราเห็นทรายก็คือจะเห็นทรายที่เป็นทรายสี
ใช่
น้ำตาลอย่างเดียว
แล้วแล้วแล้วคุณรูบี้เชื่อไหมคะว่าทะเลทรายเนี่ยมีทรายเยอะมากเลยแต่ว่าทรายเหล่านั้นอ่ะเขาไม่สามารถไปใช้ก่อสร้างได้
<laughs> ค่ะ เอาเหรอคนละทรายกัน
ใช่ ใช่เพราะว่าเขามีความกลมมนมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เอ่อถ้าเขาเอาไปก่อสร้างเนี่ยก็จะมีการแบบยึดเกาะกันไม่ค่อยดี
ค่ะ อ่า ทางด้านนี้บ้างดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะอันนี้เรากำลังเข้ามาสู่ในเขตของทะเลทรายเขตร้อนนะคะถ้าสังเกตก็คือ
ค่ะ
ambient เราจะค่อนข้างร้อนนะค่อนข้างใช้แบบเฉดสีที่ค่อนข้าง่
ใช มีความ
แสดนะคะ
มีความร้อน
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะที่อยู่ด้านในนะคะ
ค่ะ
ก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีการปรับตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวด้านสรีระของเขาเองก็ตามนะคะ
ค่ะ ก็จะมี อ่า เรียกว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เขาสามารถอยู่ในพื้นที่เขตร้อนนี้ได้
ใช่ค่ะหลักๆเลยก็คือเขาต้องปรับตัวนะคะเพื่ออยู่รอดนะคะกับดินแดนแห่งนี้นะคะดินแดนที่แห้งแล้งสุดขั้วนะคะ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยจะมีปริมาณน้ำฝนเนี่ยน้อยมากนะคะน้อยกว่าสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อปี
ค่ะ ว้าว น้อยมากจริงๆ
น้อยนะคะเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยโอ้โห สองพัน สามพัน เลย
ถูกต้อง แต่ก็ยังร้อนอยู่ <laughs> อ่ะทางด้านนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้
อุ้ยแอบสังเกตเห็น
อ่า
เหมือนจริงมากน้องอูฐ
ใช่นะคะตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยทีเดียวนะคะ
นี่ ขยับได้ด้วยอ่ะ
ขยับได้นะคะ
<laughs>
ก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นอูฐนะที่สามารถขยับได้นะคะสามารถขึ้นไปขี่ได้ด้วย
อ๋อ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหมือนน้องกำลังขี่อยู่
นะนี่เหมือนเหมือนที่น้องเขาขี่เลยนะคะ ใช่
อ่านี่ก็ถ่ายรูปกันได้ถ่ายวิดีโอกันได้นะเป็นไฮไลท์เลยนะเป็น
ใช่นะก็
ที่แบบอูฐทะเลทรายจริงๆเนาะ แล้วเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
เหมือนมากนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยขนตาเขายาวมาก
นี
อ่าขนตาเขายาวมาก
จ่ริงๆอันนี้ขนตายาวเพราะว่าอะไรคะ
อ่าขนตายาวเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เขาเนี่ยเดินอยู่ในทะเลทรายทรายเนี่ยเขาคือลมแรงมากนะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าทรายเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะปลิวเข้าตาเขาได้เขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยการที่มีขนตาที่ยาวเนี่ยคอยดักทรายเอาไว้ไม่ให้เข้าตา
อ๋อ
อ่า
โอเคถ้าเกิดว่าใครที่มาในงานนี้นะคะแล้วก็มานิทรรศการนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปกับไฮไลท์ของเราได้เลยต่อมาบ้างดีกว่านะคะมาถึงอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะชนเผ่าเหรอ
ได้ อ่าอันนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะของคนที่อยู่ในทะเลทรายนั่นเอง
ค่ะ
นะคะก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นที่อยู่ที่แบบ แบบไม่ได้ถาวร
อ่าคือเนี่ยเป็นไม้เป็นโครงสร้างไม้เป็นผ้าคือสามารถที่จะแบบพับเก็บไปได้ทุกที่
ใช่แล้วก็เขาก็จะแบบปิกนิกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมีการพับเก็บแล้วก็ย้ายไปที่อื่นๆนะคะก็จะอพยพไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อ่านี่สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะตัวนี้
น่าสนใจมากนะคะซึ่งจะบอกว่าชนเผ่าที่อยู่ในเขตนี้หรือว่าชนเผ่าที่มีอยู่ก็คือเป็นชนเผ่าอะไรคะ เป็นชนเผ่าแบบเบอร์เบอร์อย่างเงี้ยเหรออ่ะเขาก็จะแต่งตัวแบบนี้เลย
เป็นชนเผ่าเบอร์เบอร์นะคะแล้วก็ ใช่แล้วก็จะมีจะมีชาวอินูอิตเอ้ยขอโทษค่ะจะมีชาวเบดูอินนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าเห็นด้านหลังจะเห็นกระบองเพชรไกลๆ
อ่า ใช่
นะคะกระบองเพชรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของทะเลทรายเลย
ค่ะ
ค่ะ เขาก็จะมีการปรับตัวนะคะเพื่อลดการคายน้ำของเขาแล้วก็ ให้ลำต้นเนี่ยสามารถที่จะยังสังเคราะห์ด้วยแสงได้อยู่
อ่าตอนนี้นะคะก็คือเรามาถึงอีกหนึ่งโซนแล้วนะคะซึ่งแบ่บบรรยากาศเริ่ม
ค่ะ ใช เริ่ม
อบอุ่นขึ้น
เริ่มเปลี่ยนไปนะคะมีแบบสีสีฟ้าๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าตัวนี้นะคะก็คือทะเลทรายในเขตอ่าที่เราเรียกกันว่าเขตอบอุ่นแล้วกัน
ค่ะ
นะคะก็เป็น cold desert นะคะทะเลทรายตัวนี้ค่ะก็จะค่อนข้างโดดเด่นถ้าเราจะนึกถึงสักที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะนึกถึงทะเลทรายโกบีนั่นเองนะคะ
อ่าดังมากไฮไซโกบี
ใช่ทะเลทรายตัวนี้อยู่ใจกลางของทวีปเพราะฉะนั้นเนี่ยความชื้นเนี่ยก็จะพัดพามาได้ไม่ถึงฝนก็เลยตกน้อยนั่นเองนะคะ
ค่ะ อ่าแอปสังเกตเห็นกิจกรรมตรงนี้คืออะไรคะ
อ๋อทะเลทรายโกบีอะค่ะเขาค่อนข้างที่จะเด่นมากในเรื่องของการหาฟอสซิล
ค่ะ
เราก็เลยให้เด็กๆเนี่ยมาหาฟอสซิลกันที่นี่เลยนะคะ
อ๋อโอ้ยสนุกกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าในทะเลทรายเนี้ยคือเขามีฟอสซิลอยู่จริง
ใช่ มีอยู่จริงใช่ค่ะ
แล้วก็มีการค้นพบกันจริง
ใช่ค่ะก็ให้เด็กๆเนี่ยสวมบทบาทเป็นนักบรรพชีวินขุดหาฟอสซิลด้วยตัวเองนะคะก็จะเจอหลายตัวมากนะคะโอวีแรปเตอร์นะคะแล้วก็อีกหลายๆตัวนะคะก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้
ๆค่ะ ว้าวอันนี้น่าสนุกมากเลยโซนนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ต่อมาเรามาถึงอีกหนึ่งโซนนะคะ ซึ่งสีก็เปลี่ยนไปอีกแล้วตอนนี้นะคะ โซนนี้เลยนะคะ
ค่ะต่อมานะคะเราเข้าสู่นะคะทะเลทรายชายฝั่งนั่นเองนะคะ
ทะเลทรายชายฝั่งหมายความว่ามีทะเลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นทะเลทรายที่ติดทะเลนั่นเอง
จริงเหรอคุณเล็ก แล้วมีทะเลแล้วเป็นทะเลทรายได้ยังไงคะเนี่ย
อ่า ใช่ไหมคะเพราะว่าทะเลทรายเนี่ยจะต้องมีปริมาณน้ำฝนเนี่ยน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรต่อปี
อ๋อ
แต่ว่าริมชายฝั่งเนี่ยมีน้ำเยอะมากเลยถูกใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเพราะว่าตัวของปกติฝนเนี่ยค่ะจะเกิดขึ้นจากกระแสน้ำอุ่น
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าชายฝั่งตรงนั้นนะคะเป็นกระแสน้ำเย็น
ค่ะ ค่ะ
พอเป็นกระแสน้ำเย็นแล้วอะค่ะมันไม่มีการควบแน่นของน้ำ
ค่ะ
ฝนก็เลยตกน้อยนั่นเองค่ะ
งั้นแปลว่า ถ้าเราเรียกทะเลทรายได้แปลแล้ว เสมอไปถูกต้องไหมโอเค
ใช่ใช่
แล้ว ชีวิตที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วกันก็คือ ก็ยังมีสัตว์อื่น ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็รวมถึง ต้นอินทผลัม
ใช่
อ่าอินทผลัมก็เป็น
ดังมากในภาคใต้
ก็เป็นเอ่อพื้น พืชชนิดหนึ่งนะคะที่อยู่ที่ทะเลทรายเหมือนกันนะคะก็ มีก็มีการปรับตัวนะคะเปลี่ยนลำต้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตมักจะชอบปรับตัวให้มีหนาม
อ่าใช่เพื่อที่จะป้องป้องกัน
เพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีหนามเนี่ยค่ะเห็นไหมคะส่วนใหญ่ก็จะมีหนาม
อ่า นี่กิ้งก่า
ก็จะมีหนาม
ทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะคะ ใช่แล้วก็จะมีการแบบปรับตัวฝังตัวเองไว้ในทรายนะคะเพื่อหลบผู้ล่านะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะโด่งดังมากก็คือปีศาจทะเลทรายเขาจะออกมาแค่สองใบเท่านั้นลำต้นเขาจะมีแค่สองใบ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ เขาจะชอบอยู่รวมกันกันเป็นกอเขาก็จะแบบมีลักษณะเหมือนแบบเหมือนปีศาจนะคะเขาก็เลยเรียกว่าปีศาจทะเลทราย
เขาก็เลยเรียกแบบนี้ แต่จริงๆแล้วน่ากลัวไหม
ใช่ ความจริงแล้วไม่น่ากลัวนะคะก็
เราเราน่ากลัวกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะต่อมาอุ้ยรู้สึกได้เลยถึงความหนาวเย็น โซนนี้ค่ะ คือโซนอะไรคะ
เป็นโซน Icy Desert หรือว่าทะเลทรายน้ำแข็งนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับทะเลทรายขั้วโลกนะคะหรือว่าทะเลทรายน้ำแข็งเนี่ยก็จะอยู่ที่ขั้วโลกทั้งแอนตาร์กติกาขั้วโลกใต้และ
ค่ะ
แอนอาร์กติกนะคะและอาร์กติกขั้วโลกเหนือนั่นเอง
แต่เดี๋ยวนะ ไม่มีทราย
ไม่มีทรายใช่ไหมคะ
หนาว
ขั้วโลกมีทรายไหมไม่มี
งงมาก
อ่า
แอนตาร์กติกา เรียกว่าทะเลทรายเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตามที่บอกนะคะว่านิยามของทะเลทรายเนี่ยเราจะวัดกันที่ปริมาณน้ำฝนนั่นเอง
วัดกันที่ปริมาณน้ำฝนไม่ใช่ความหนาวเย็นหรือทรายใด ๆ ทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามีอ่าที่แอนตาร์กติกาก็ต้องมี
แพนกวินนั่นเอง
ซึ่งเพนกวินนะคะ คือตัวใหญ่มากเลยอ่ะทำไมน้องตัวใหญ่ขนาดนี
เพราะว่าตัวนี้ค่ะเป็นเพนกวินจักรพรรดินะคะ
้
ตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์สตัฟจริงนะคะได้มาจากทางได้รับความอนุเคราะห์มาจากจุฬานะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้เอามาจากแอนตาร์กติกานะคะ
อ๋อ ก็คือจะเป็นพันธุ์ของเขานะคะแต่จริงๆก็
ใช่
อย่างที่บอกว่าเพนกวินมีหลากหลายสายพันธุ์แหละนะคะ แล้วก็จะเป็นหม
ใช่ แล้วก็มีน้องหีมีขาวนะคะ อันนี้หมีขาวนะคะ ความจริง
จริงๆแล้วขาว
ความจริง ขนของเขาเนี่ยเป็นสีนี้นะคะ
อ่าแต่เขาเรียกว่าหมีขาว
เอ่อด้วยความที่ว่ามันมีการตกกระทบของแสง
อ๋อ
จากแสงเนี่ยก็ ตกกระทบผ่านขนของเขาและสะท้อนเข้าหาตาของเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นสีขาว
สีขาว
อ่าเราก็เลยเรียกเขาว่าหมีขาว แต่ความจริงแล้วสีเขาสีนี้เลยนะคะ
อ๋อ ดิฉันก็คิดว่าน้องก็คือมีขนสีขาวมาตลอด จริงๆแล้วไม่ใช่นี่ก็จะเป็นแบบว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้นั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
อ่ะมาถึงตรงนี้บ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะทีนี้เราก็จะเข้าสู่โซนที่สามของเรานะคะ โซนนี้ค่ะก็จะพูดถึงต่อนะคะว่าหลังจากที่เราเนี่ยไปดูทะเลทรายมาแล้วทั้งสี่สถานที่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทะเลทรายเนี่ยค่อนข้างที่จะหนึ่งเลยเนี่ยเขามีปริมาณน้ำฝนที่น้อย
ค่ะ
นะคะและทีนี้เราก็กลับมาคิดกันต่อนะคะว่าแล้วตอนนี้ทะเลทราย
อ่า
โดยเฉพาะซาฮาราเนี่ยขยายตัวไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าการที่ทะเลทรายขยายตัวแสดงว่าปริมาณน้ำฝนเป็นยังไงคะ
ก็น้อยลง
น้อยลงถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะแห้งแล้งมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยเขาก็เลยมาดูกันต่อว่าแล้วทำไมล่ะคะทำไมทะเลทรายถึงขยายตัวหนึ่งในนั้นเนี่ยมีสาเหตุหลักเลยคือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศโลกนั่นเองหรือว่า climate change
ค่ะ อื
อ่าเคยได้ยินมาก่อนไหมคะ
ม เคยอะไรเงี้ยเคยได้ยินมาก่อนใช่
ใช่ซึ่ง climate change เนี่ยแหละค่ะก็ทำให้ทะเลทรายเนี่ยสามารถขยายตัวไปได้เรื่อยๆทีเนี้ยก็มีคนชอบถามนะคะว่าแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยจะเป็นทะเลทรายไหมอ่า
ค่ะ ทะเลทรายได้ไหมเอออันเนี้ยน่าคิดนะ น่าคิด
ใช่นะคะถ้าเราวัดกันที่ปริมาณน้ำฝนเนี่ย
ค่ะ
อาจจะอาจจะไม่ค่อยเป็นไปได้แต่
ณ ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ณตอนนี้นะคะแต่ว่ามันมีอันนึงนะคะเป็น
ค่ะ
เอส ดี จี ข้อหนึ่งเนี่ยเขาอ่าเขาจะเรียกว่ามีการป้องกันการกลายสภาพความเป็นทะเลทรายเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีนิยามของการกลายสภาพเป็นทะเลทรายเนี่ยคือพื้นที่ที่แห้งแล้งและไม่สามารถที่จะปลูกพืชขึ้น
ค่ะ อ่า
อ่าซึ่งเราเนี่ยก็มีหลายพื้นที่มาก
ใช่ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือของเรา
ค่ะ
นะที่จะตอนนี้เป็นภูเขาหัวโล้นบ้างนะคะ
<laughs>
อ่าซึ่งพื้นที่ตรงนั้นนะคะก็จะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะเป็นทะเลทรายได้ในอนาคตนั่นเอง
ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลย
ค่ะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าทะเลทรายจำเป็นต้องมีทรายไหม
ไม่จำเป็น
จริงๆ ใช่ไหม เพราะว่าอย่างจากที่เราผ่านมาหลากหลายโซนก็คือมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่
ใช่
แต่ละพื้นที่นะคะก็มีทั้งแบบเป็นน้ำแข็งเนาะหนาวเหน็บมากเลย หรือว่าบางพื้นที่ก็มีเป็นทะเลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียกว่าทะเลทรายนั่นหมายความว่ามีปริมาณน้ำฝนที่น้อย
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็เลยเรียกพื้นที่นั้นๆว่าทะเลทรายนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่านิทรรศการนะคะในบูธนี้เนี่ยโอ้โหคือแบบว่า
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากเลยจริงๆนะคะ แล้วก็แอบเห็นนิดนึงว่าตรงนี้มีกิจกรรมด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะที่ให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะอ่าอย่างวันนี้เนี่ยเขาจะให้อูฐเนี่ยสามารถเต้นได้นะด้วยการมีการเป็นเหมือนเอ่อหุ่นชักนะคะของอูฐนะคะเพราะฉะนั้นอูฐก็สามารถเต้นได้นะคะนี่น้องเขาก็ตอนนี้อูฐเต้นได้แล้วนะคะอ่านี่ค่ะก็จะมีการชักเชือกนะคะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้อันนี้คือทำเสร็จแล้ว เก่งมาก
นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของเรานะคะแล้วก็
นะคะ
ในทุกวันนะคะของเราก็จะมีเป็นเหมือน special talk ด้วยนะคะก็จะมีมีนักวิชาการนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
มีคนที่เขาเนี่ยศึกษานะคะเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลทรายแล้วก็รวมถึงศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านในนะคะก็มาพูดนะคะแต่ละวันด้วยนะคะก็จะประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะคะก็จะมี talk กิจกรรมตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้รู้นะคะในเรื่องของความรู้ต่างมากมายเกี่ยวกับทางด้านนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของโอ้ยทรายต้องมีทะเลทรายไหม ประเทศไทยจะเป็นทะเลทรายได้หรือเปล่า เยอะมากเลยจริง ๆนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าได้ความรู้เยอะมากๆนะคุณเล็กขาเอาแบบนี้ละกันแหม อยากแจกของมากเลยนะคะไหนๆก็ผู้ชมทางบ้านได้ดูไลฟ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเล็กบอกว่ามีคำถามมาฝากผู้ชมทางบ้านกันด้วย เพราะว่าน้องรูบี้อยากแจกของจริง ๆนะคะ คำถามค่ะ เป็นคำถามว่าอะไรคะวันนี้
คำถามก็คือ ทะเลทรายจำเป็นต้องมีทรายไหมค่ะ
จริงๆหรอคำถามง่ายมากเลยนะ เพราะว่าคำตอบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราพูดกันมาตลอดทั้งไลฟ์เลยทีเดียวนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านใดนะ ที่รู้คำตอบอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถพิมพ์ส่งคำตอบกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมีการประกาศผลกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบกันเข้ามาเยอะค่ะ เรามีทั้งหมวกมีทั้งกระเป๋านะคะ มาแจกให้กับผู้โชคดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ประกาศผลนะคะ หน้า Facebook ของเรานั่นเองหน้าไลฟ์นี้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปนะ แล้วก็ติดตามกันได้ค่ะที่ เอ็น เอส ที Fair ค่ะเราจะมาแจกของรางวัลกันนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนกดติดตามกันไว้แล้วก็รอชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมในการแชร์ and share ด้วยนะคะ เวลา สิบห้า นาฬิกาค่ะ เดี๋ยวเราจะมีโพสต์นะคะ โพสต์เสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ในการถ่ายรูปตัวเองนะคะ ในงานนิทรรศการต่างๆ แบบนี้นะคะ ถ่ายได้เลยไม่ว่าจะตัวเองคู่กับบูธก็ได้นะคะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ค่ะ แล้วก็ถ่ายกันเข้ามาเยอะค่ะ เพราะในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ เราจะมีการประกาศผลผู้โชคดีนะคะ เราจะมาแจก แจกอะไรนะ แจกลาบูบู เออ เดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดีแจกลาบูบูกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ แล้วก็ติดตามทุกไลฟ์เลยนะ เราจะเจอกันอีกทีนะคะ ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกานั่นเอง แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเล็กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้คำแนะนำนะคะ กับบูธนิทรรศการต้องรอดในดินแดนสุดขั้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่เห็นไลฟ์นี้แล้วสนใจ อยากจะเข้ามานะคะชมนิทรรศการดีๆแบบนี้ก็เข้ามาได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไงแล้วนะคะรอติดตามนะคะไลฟ์หน้าของเราว่าจะไปบูธไหนกัน แล้วก็มีคำถามมีอะไรมาแจกกันนะรอติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องรูบี้กับพี่คุณเล็กนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วเจอกันในไลฟ์หน้าตอนบ่ายสองโมงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย